ตอนนี้เราอยู่กับพี่อีตานะคะ พี่อีตาเป็นนักร้องชาติพันธุ์ลาหู่ เดี๋ยวจะให้พี่เขาร้องเพลงให้ฟังค่ะ
เตคาโอ อคอ อยาเล เตคอเปเตคอ จือไคเช นีมาหาจาเต โอยา ชาโด โนเอตู ทามาโล เตคือเจติกา เมกายปืเวลอ เวบาจอเชโก โดโพอาเว
โอ้ย เพราะมากขอบคุณค่ะเพราะมากๆ
ขอบคุณค่ะ เพลงนี้เกี่ยวกับเพลง เต้นและก็กับเพลงนี้ของลาหู่
อ๋อ ร้องเกี่ยวกับประเพณีของลาหู่ของเราอะไรเนาะพี่เนาะ เพราะวันนี้แบบมีการเฉลิมฉลองปีใหม่ด้วยขอบคุณนะคะพี่จ้า
ใช่
ขอบคุณค่ะ FC ของเรา
ค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>